สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงวิธีการลบ Database ทิ้งผ่านฟังก์ชันของ PHP กัน เราใช้ฟังก์ชันอะไรกัน ก็ดังเช่นวิดีโอที่แล้วครับ เราใช้ฟังก์ชันเก่า ก็คือ MySQL query นะครับ แต่สิ่งที่เราจะเปลี่ยนไปก็คือ statement ของ เอส คิว แอล นะครับ เราจะเปลี่ยนจากคำว่า create เป็นคำว่า drop ครับ เป็นการลบ database ทิ้งนะครับ หรือโยนทิ้งไป ต้องเราต้องมาเปลี่ยนคำที่ใช้แจ้งนะครับ เพื่อตรวจสอบสถานะว่ามัน drop database ทิ้งไปจริงๆหรือเปล่า ครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะ drop database ทิ้งนะครับ เราไปดูกันก่อนนะครับว่า database ที่เราเคยมีนั้นยังอยู่หรือเปล่า ครับ กลับมาที่ PHP MyAdmin นะครับ ตอนนี้ database ชื่อ school ยังมีตัวตนอยู่นะครับ ดูไว้ให้ดีๆนะครับ คราวนี้เราจะมากลับมาที่หน้า index ครับ กด refresh ครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำการ drop นะครับ ตอนนี้ drop complete ไปแล้วนะครับ มันจะถูก drop ไปจริงหรือเปล่า ให้เรากลับไปดูที่ PHP MyAdmin นะครับ เพื่อดูผลลัพธ์ ครับ ตอนนี้ยังอยู่ แต่เรามากด refresh อีกรอบ ผลลัพธ์ก็คือ database ชื่อ school นั้นหายไปแล้วนะครับ แสดงว่าการใช้งานฟังก์ชันนั้นสำเร็จนะครับ ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างสำหรับการใช้งานของการ drop database แบบใช้งานผ่านฟังก์ชันนะครับ ก็จบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ